Oppo Reno หก ห้าจี ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กับราคาค่าตัวมือสองที่ สี่พันสามร้อย บาทขึ้นไป จะน่าซื้อและน่าใช้ขนาดไหน ยังใช้งานได้ดีและไหวอยู่หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับ Oppo Reno หก ห้าจี นะครับ ก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นของ Oppo นะ ที่ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะสวยนะ เป็นแบบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตามแบบฉบับของอ่า Reno Go ของเขาอะนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะ ผมขออนุญาตขึ้นนะครับ สเปคไว้ให้ด้านข้าง พร้อมเปิดสเปคตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็สรุปไปให้เพื่อนๆฟังตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ โดยสิ่งที่ผมมองว่า Oppo Reno หก ทำได้ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังเทียบเท่าในมือถือระดับหมื่นกลางๆอยู่นะ ถ้าต่ำกว่าหมื่นเนี่ยคือสู้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะนะครับ คนที่ต้องการการถ่ายภาพที่ไม่ต้องแต่งนะ ถ่ายปุ๊บลงโซเชียลได้เลยนะครับ หล่อสวย ไม่ต้องพึ่งเครื่องสำอางนะครับ Oppo ให้ตรงนั้นได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะ ส่วนสเปคของตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่อาจจะดูน้อยไปนิดนึงสำหรับปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือ แรม แปด นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ ความจุอาจจะดูน้อยนิดนึง แต่กับราคาค่าตัวที่ขายมือสองปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าพอให้อภัยได้นะ ชิปเซ็ตหรือว่าความแรงของน้องเขาเนี่ยก็เป็นมือถือระดับกลางนะครับ ถ้าเทียบในปัจจุบันก็เหมือน Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นั่นแหละครับ หรือว่า Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นั่นเองนะ ข้อพิจารณาของตัวนี้เลยนะครับ คือตันที่เวอร์ชัน Android สิบสาม แล้วนะครับ แต่ว่ายังได้รับการอัปเดต patch ความปลอดภัยอยู่นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถอนแอปกู้แล้วก็ FinEasy ออกไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยปลอดภัยหายห่วงแล้วนะ ส่วนอีกหนึ่งข้อพิจารณาก็คือตัวนี้น้องเป็นลำโพงเดี่ยวเท่านั้นนะครับ ไม่มีลำโพงคู่นะ อาจจะต้องใช้หูฟังในการเล่นเกมเพื่อแยกซ้ายขวานั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆสำหรับการสรุปเบื้องต้นนะ ส่วนใครที่อยากรับชมรีวิวเต็มไม่รอช้าไปชมกันเลยครับ ด้านการใช้งานทั่วไปนะครับ อย่างที่เห็นนะ ตัวนี้มาพร้อม Color โอ เอส สิบสาม นะครับ เพื่อนๆนะ ดังนั้นนะครับ ก็จะมีสไตล์การแต่งภาพนะครับ หรือว่าหน้าจอล็อกนะครับที่เราต้องการเนี่ยยังมีมาให้อยู่นะ สามารถวาดเล่นนะครับ แล้วก็ใช้เป็นหน้าจอได้เลยนะ นี่นะครับ เลือกเอาเลยนะครับ ว่าอยากจะวาดเป็นแบบไหนนะครับ ผมขออนุญาตวาดเป็นแบบอ่านี้แล้วกันนะฮะ แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกสีได้เลยนะครับ นี่นะปึ๊บนะครับ เซตเสร็จแล้วผมก็กดถูกต้องไปนะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นหน้าจอแจ้งเตือนแบบปิดแบบนี้นั่นเองนะ ดูนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือขึ้นมาแล้วนะที่เราวาดเมื่อกี้นะครับ อ่า อันนี้คือแบบแก้เบื่อของผมเลยนะ อยากได้แบบสไตล์หน้าจอภาพหน้าจอสวยๆนะครับ ก็มาวาดเล่นตรงนี้ได้นะ แล้วก็ส่วนอื่นในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถเปิดนะครับสองหน้าจอได้ง่ายๆนะ โดยที่แค่เพื่อนๆถ่ายสามนิ้วขึ้นไปอย่างนี้นะครับปึ๊บนะครับ เขาก็จะให้เลือกอีกหนึ่งแอปนะฮะ นี่นะ เคยเปิดแอปคู่นะ ยังไม่พอใจถ้าเพื่อนๆอยากเปิดหน้าต่างลอยนะครับ สไลด์ตรงนี้ออกมานะครับ ก็สามารถเลือกเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะ เปิดสามแอปพร้อมกัน ทำงานนี้ได้แบบไหลลื่นไม่มีกระตุกเลยนะครับเพื่อนๆ ในด้านของการเล่นโซเชียลทั่วไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น City เก้าสองศูนย์ นะ ซึ่งแรงไหลลื่นอยู่แล้วนะครับ เป็น ห้าจี นะ ดูสิ โหลดเร็วมากเลยนะครับ นี่นะ หรือว่าจะเป็นแอปแบบ YouTube อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบไหลลื่นดีนะ ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวอย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่าเสียงดัง แล้วก็มีมิติแบบลำโพงเดี่ยวที่ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะฮะ ก็ถือว่าสีสันสวยงามนะ จอ AMOLED หกจุดสี่ นิ้วนะครับผม เป็น Full เอช ดี นะ คมกริบเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการโซเชียล จริงๆเล่นได้ทุกแอปอยู่แล้วนะครับ แม้จะเป็น Android สิบสาม นะครับ แต่ว่ายังสามารถใช้แอปธนาคารได้แบบปกติเลยนะ โหลดแอปธนาคารนะครับ แล้วก็ทุกแอปที่มีบน store เนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเป็นเวอร์ชันสิบสาม เองเนาะ ปกติแล้วนะครับ ไม่ควรใช้เวอร์ชัน Android ห่างจากเวอร์ชันล่าสุดประมาณนะครับ สี่ถึงห้า เวอร์ชันนะครับ อ่า อันนี้ก็แนะนำไว้เนาะ ในส่วนของการ test เกมนะ ขออนุญาต test เป็นเกมใหม่เกมนี้ครับ Star Wars นะ ซึ่งกินกราฟิกพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็เล่นเนี่ยนะครับ อาจจะมีหัวร้อนก่อนเครื่องร้อนได้นะครับ เพราะว่า ต้องพึ่งฝีมือตัวเองถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ <laughs> กาชาปองเปิดมานี่ได้แค่ตัวละครนะครับ ส่วนเป็นเกมแนวไหนก็คือเกมแนวกันดั้มนะครับ ยิงกันเลยนะ อ่ะ ว่าแล้วไม่รอช้า
这也是命运的
มา test ให้เพื่อนๆดูกันเลยดีว่าไหลลื่นดีไหมครับ อันนี้คือปรับ หกสิบ frame rate ลื่นๆเลยนะ นี่ครับ
牵制，精准射击，冲锋！
เลือกเป้าหมายใกล้ก่อนครับ โอ้โห เป็นไง ตีกันเละนะฮะ
制裁无用，无用。
โดนละ คือด่านนี้สามรุมสองนะครับผม <laughs> เล่นนานแล้วยังไม่ชนะเลยนะครับ
精准射
แล้วอุปกรณ์อะไรช่วยไม่มีเลยครับ ฝีมือล้วนๆ
徒劳。确认目标，徒劳。
เป็นไง เละ เละ โอ้โห สามรุมหนึ่งแล้วนะ เพื่อนฉันไปไหน นี่ครับ บอกเลยว่าเกมนี้กราฟิกไม่ไม่ดีจริงนะครับ ก็คือแบบว่ากระตุกยับเลยนะครับ แต่นี่ก็เล่นได้ดีนะฮะ
徒劳。
โอ้โห โดนอยู่คนเดียวเลยนะฮะ คือไม่ไปตีคนอื่นบ้างเลยนะ
冲锋，歼灭模式。
惩戒，
โอ้โหทำให้ตายวืดอีกอะไรกันครับเนี่ย
精准射击，
<laughs> บอกกันเล่นแล้วมีหัวร้อนได้นะครับ
目标确定，惩戒机器
โอ้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการ test เกมนะ
战术评估已修正。
อาร์ โอ วี Free Fire หรือว่า พับ จี ในเกมสอนประจำบ้านนี่คือปล่อยผ่านได้อยู่แล้วนะครับ เล่นได้ดีนะ ส่วน Genshin Impact นะครับ Dimensity เก้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามารถเล่นได้นะครับ
停止反。
กลางสี่อ่า สี่สิบห้า frame rate แบบสบายๆเลยนะ มาเป็นเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับ Oppo นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องการถ่ายภาพนะครับ คนให้เป็นนางฟ้าหรือว่าดูดีกว่าตัวจริงอยู่แล้วนะ ในวันที่เพื่อนๆไม่มีเครื่องสำอางนะครับ การถ่ายรูปด้วย Oppo หรือว่าโหมด Beauty ของเขาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะ Ultra Wide แปดล้านพิกเซล Macro สองล้านพิกเซลนะครับผม ส่วนฟิลเตอร์ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Bokeh Fair Portrait นะ หรือว่า เอ ไอ Color Portrait สอง อันนี้นะครับ ถ่ายภาพออกมาได้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างภาพให้ดูนะ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเองก็มีฟิลเตอร์นี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับเขาตรวจจับใบหน้าได้ปุ๊บนะครับเขาก็จะ retouch ให้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์แบบนี้ได้เลยนะหากว่าเราลองดูงานวิดีโอสักเล็กน้อยนะครับ ผมนี่นะครับมีโหมด เอ ไอ นะครับ เปิดกันสั่นพิเศษได้นะครับ แล้วก็ถ่ายความละเอียดสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส นะ แต่ว่าแนะนำถ่ายที่ Full เอช ดี เนี่ยฟิลเตอร์ของทุกอย่างที่เขามีให้เนี่ยจะสามารถใส่ได้นั่นเองนะครับนี่นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ เอ ไอ Color Portrait เนี่ยจะเหลือแบบ เอช ดี ธรรมดานะ สองอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเปิดเป็น Full เอช ดี ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ไม่เก่งในการแต่งซีนก็สามารถกด เอ ไอ ให้เขาเลือกให้ได้นะเขาจะเปิดฟังก์ชันทุกอย่างนะการกันสั่นเอยนะครับ หรือว่าแสงที่เหมาะสมในการเปิดย้อนแสงในตัวนี้ก็จะปรับแต่งให้นะ ว่าแล้วนะครับก็ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัวอย่างงานภาพแล้วก็งานวิดีโอของ Oppo Reno หก ห้า จี ตัวนี้กันเลยครับ เริ่มจากกล้องหน้าที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มุมมองค่อนข้างกว้างเลยนะ แล้วก็ Bokeh Fair Portrait หรือว่า เอ ไอ Color Portrait เนี่ยตัดขอบได้เนียนมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการถ่ายย้อนแสงเนี่ยก็เก็บ เอช ดี อาร์ กลับมาได้เหมือนกันนะครับ และนี่คือตัวอย่างกล้องหลังนะครับ เก็บ เอช ดี อาร์ ได้ดีมากๆเลยนะ หรือว่าจะเป็น เอ ไอ Color Portrait Bokeh Fair Portrait ใน เอช ดี อาร์ ก็ทำงานได้ดียอดเยี่ยมเลยนะครับ และนี่คือระยะต่างๆนะที่ Ultra Wide นะครับ ถัดมาเป็น หนึ่ง เท่านะ แล้วก็เลื่อนไปที่ สอง เท่านะครับ และระยะหวังผลที่ดีที่สุดก็คือ ห้า เท่านะครับ สามารถตัดขอบได้เนียนและมิติการเบลอภาพนี่ก็สวยงามเลยนะ ในส่วนที่แสงน้อยเช่นยามเย็นแบบนี้นะครับ นี่คือ Ultra Wide นะ และนี่คือเลนส์หลักนะครับ สีเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับ หรือว่าจะถ่ายวัตถุแบบ close up ใกล้ๆยามเย็นก็เก็บ detail แสงสี แล้วก็ตัดขอบเบลอด้านหลังได้สวยงามแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเปิดกันสั่นได้ เปิด Beauty ได้ เปิด เอ ไอ ไปพร้อมกันได้ แล้วก็ความละเอียดยังอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ อ่า สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับสำหรับกล้องหน้าถ่ายได้สูงสุดแค่นี้นะ แต่ว่าฟิลเตอร์นี่ก็คืออย่างที่เห็นนะ จัดเต็มนะครับ อันนี้คือยืดสุดแขนก็ประมาณนี้นะครับผม โดยรวมแล้วก็สามารถนำไปถ่าย vlog ได้นะครับ คมชัดดี ในโหมดวิดีโอ portrait นั้นก็สามารถเปิดกันสั่นได้นะครับผมแล้วก็เบลอหลังอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ แต่ความละเอียดจะลดลงนะครับ เหลือเพียง อ่า เอช ดี ธรรมดาเท่านั้นครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องเลือกใช้ดูนะครับผมก็ขอบเข้ามาเยอะนิดหนึ่งนะ อันนี้ยืดสุดแขนก็มานี้นะครับ แต่ว่าการกันสั่นกับการตัดขอบเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะ บันทึกวิดีโอแบบ โฟร์ เค นะครับของ Oppo Reno หก นะครับผมก็เท่าที่สังเกตดูนะ การกันสั่นไม่มีนะครับ อย่างที่บอกนะว่าเขาไม่มี โอ ไอ เอส มาให้ในตัวนะครับ ผมบอกตามตรงนะ <laughs> Realme เก้า Pro Plus ที่เพิ่งรีวิวไปเนี่ย การกันสั่นเนี่ยดีกว่าทาง Oppo อีกนะครับ แต่ว่าการเข้าโฟกัสเอยอะไรเอยเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ ก็แนะนำว่ายืนถ่ายเฉยๆนะครับ ไม่เดินเนี่ยจะดีกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ส่วนการเข้าโฟกัสนี่ค่อนข้างที่จะไวเลยนะ แล้วก็ความละเอียดเอ่อรายละเอียดเนี่ยชัดดีสมกับเป็น โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เลยนะเพื่อนๆนะ ในโหมดการสั่นพิเศษของกล้องหลังนะครับ จะโดนลดความละเอียดลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นะ ก็ยังถ่าย smooth smooth ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ depth ในการละลายหลังหรือว่าการเข้าโฟกัสเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยนะ แม้จะเป็นเซ็นเซอร์ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ที่ไม่ใช่ของ Sony แต่ผมว่ารายละเอียดหรือว่า feeling ในการรับชมภาพเนี่ยเฮ้ยมันดีนะ โอเค ลองเดินดูนะครับ นี่นะฮะ เข้าโฟกัสดูนะ นี่ครับ การสั่นดีมาก แล้วก็เก็บแสงได้ดีนะ จริงๆเนี่ยสว่างกว่าที่ตาเราเห็นเยอะนะเพื่อนๆนะ แต่แน่นอนนะครับ จะขาดฟิลเตอร์นี้ไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ เอ ไอ Bokeh Flare Portrait นะสำหรับใครที่ชอบท่องงานราตรีตอนกลางคืนนี่นะครับ ถ่ายนี่นะครับ จะได้ไฟดวงๆเป็น bokeh ด้านหลังเนี้ยค่อนข้างสวยงามเลยนะ นี่นะครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ก็มีฟิลเตอร์นะครับ เอ ไอ Color Portrait นะ ดูสีแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะ ดูสิ เอ้ยก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็มีการสั่นให้อยู่นะครับ สามารถเดินถ่าย vlog แบบชิลๆได้สบายๆเลยนะสำหรับคนที่ต้องการนำไปถ่าย vlog นะครับ สร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นกว่าคนอื่นเขาเนี่ยตัวนี้ก็มีฟิลเตอร์แบบนี้มาให้ด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ Oppo Reno หก ห้า จี ในปี สองพันยี่สิบห้า นะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมบอกเลยว่าผมชอบ feeling ในการจับนะ มันดูดีไซน์สวยแล้วก็ดูบางดูเบาดีนะครับผม กับราคาค่าตัวประมาณ สี่พันสามร้อย บาทบวกลบเนี่ยแล้วแต่สภาพนะครับที่เพื่อนๆหาได้เนี่ยกับการใช้งานที่ผมรีวิวมาก็ถือว่ายังไม่แพงนะ ราคานี้แทบเท่ามือถือเริ่มต้นในปัจจุบันนะครับ ซึ่งไม่ได้มีฟังก์ชันในการถ่ายรูปสวยๆหรือว่า มี ซี พี ยู ที่แรงนั่นเองนะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ในการใช้งานทั้งหมดนะครับ ข้อเสียก็อย่างที่บอกนะครับลำโพงเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนใครที่สนใจตัวนี้นะครับอ่า ผมก็ขายเพียงนะครับ สามพัน นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ นี่นะครับ สภาพตัวเครื่องนะครับ ลองดูนะ ลองดูว่ากล้องโฟกัสนะครับอันนี้นะครับ คือรอบเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ นี่นะครับผมดูดีเลยนะครับ ใช้คำว่าดูดีเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับอ่าผมเปิดโหมดมืดไว้เนอะเพื่อนๆเลยมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือจอ burn นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอ่าจอ burn เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะ บางคนไม่เห็น อันนี้ก็ใครที่ต้องการตัวนี้ผมขอกดไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าผมแจ้งตำหนิค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ พอเราเอาโหมดมืดออกเนี่ยอาจจะมองเห็นขึ้นมานะครับ นี่นะ จะ burn ตรงแถบเมนูด้านล่างนี่นะครับผมนะ แค่นั้นนะครับ แล้วก็แถบแจ้งเตือนด้านบนนิดหน่อยครับ อ่า โดยรวมแล้วตรงกลางเนี่ยไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเห็นก็อย่างนี้ผมแก้ปัญหาไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดโหมดมืดได้นั่นเองนะ อยู่ตรงนี้นะครับผมปึ๊บนะครับน้องก็เป็นโหมดมืดก็จะมองไม่ได้เห็นชัด หรือว่ารบกวนสายตาแล้วเพื่อนๆแล้วนั่นเองนะครับ อ่า ใครที่สนใจแล้วก็รับน้องได้นะครับ ทักไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคา สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย <laughs> ก็คุ้มจริงๆนะครับกับสภาพเครื่องแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานลูกเล่นงานภาพและงานวิดีโอต่างๆ ของทาง Oppo Reno หก ห้า จี ที่ให้มาเนี่ยนะครับ ก็ สู้มือถือในงบเดียวกันได้แบบสบายๆเลยนะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ชอบมือถือมือสองนะครับ ราคาดีมีรีวิวก่อนขายไม่เสี่ยงโดนโกงนะ กดติดตามช่องหนุ่มฮาฮาสองไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันในตัวถัดไปนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ